เหตุอันใดพอความรักเธอเริ่มต้น ชายทุกคนหลีกไกล เหตุอันใดเธอเคยคิดดูหรือไม่ ใครล้อมกรอบตัวเอง ตั้งข้อแม้รักเสียมากมาย จะมีชายใดเป็นได้ดัง ฉันกฎเกณฑ์เธอวางไว้ใครบ้าง จะมีทางเป็นชายของเธอ เธอเห็นใคร ใหญ่ถึงต้องหลอกตัวเอง ใจเธอเองคิดกลัวทุกอย่างบางครั้งเธอเต็มใจแต่กลัว เปรียบเธอเป็นคนกลัวฝนที่เย็นช่ำกลัวฝนทำเธอเปียกปอนไป หากเธอคิดพบรักที่ชื่นช่ำอย่ามัวทำตัวเองมืดมน อย่ากลัวฝนเพราะฝนนั้นเย็นช่ำอย่ามัวทำตามความคิดเดิม ลองคิดดู ลองหาทางสู้กับฝน ท้องฟ้าใสยามฝนซา เปียกปอนกันมากลับแห้งไป ความรักนั้นต้องมั่นใจ ฝากใจให้รักชักนำ หากเธอคิดพบรักที่ชื่นช่ำอย่ามัวทำตัวเองมืดมน อย่ากลัวฝนเพราะฝนนั้นเย็นช่ำอย่ามัวทำตามความคิดเดิมลองคิดดู ลองหาทางสู้กับฝน
นิน นิน แกนี่มันตัวซวยนะทำให้ลูกฉันต้องรับเคราะห์
ไม่มีใครอยากให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นหรอกค่ะ
แล้วลูกฉันไม่เกี่ยวข้องด้วยทำไมล่ะบ้านเธอเธอก็จัดการเองสิ นี่อะไรกันนะอะไรก็ตะนินตะนิน ฉันรู้หรอกนะน้ำหน้าอย่างเธอเหรอเห็นตานินไม่บอกเงินบอกทองใช่ไหมคอยตามล้างตามเช็ดบ้านทุกอย่างงั้นเหรอ
คุณเพ็ญพิมลลืมไปแล้วเหรอคะว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มต้นจากอะไร ถ้าไม่มีใครขโมยเด็กไปเรื่องวุ่นวายก็ไม่เกิดขึ้น
นี่เธอย้อนฉันเหรอ
ฟังฉันพูดให้จบก่อนสิคะ คุณด่าคนอื่นแต่เวลาคนอื่นเขาพูดความจริงคุณก็ไม่ยอมรับฟัง ส่วนคนที่จับเด็กไปเรียกค่าไถ่ ก็เป็นคนคุ้นเคยประจำบ้านคุณ คุณจะมาเหมาว่าเป็นบ้านฉันเป็นสาเหตุไม่ได้ คุณเป็นผู้ใหญ่แล้วยุติธรรมหน่อยสิคะ
นี่เธอไม่ต้องมาตีฝีปากกันนะ ฉันน่ะนึกรู้ ตั้งแต่เธอเข้ามาในชีวิตลูกชายฉันน่ะบ้านฉันมีแต่เรื่องแต่เรื่องตัวซวย
เบาๆหน่อยละครกำลังจะอวสาน
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ เลือด เลือด
แล้วคุณนินจะ
นิน นินต้องไม่เป็นอะไรนะลูกนินต้องไม่เป็นอะไร แกนะแก ลูกฉันอยู่ดีๆแท้ๆเหรอ ลูกฉันเป็นหมอ เป็นคนสำคัญของประชาชนถ้าลูกฉันเป็นอะไรอ่ะมีแต่คนจะเสียใจ
ไม่น่าเลยทำไมกระสุนนัดเดียวแท้ๆทำไมต้องตายด้วย
กระสุนนัดเดียวเนนเนน
คุณคะคุณคะเข้าไม่ได้นะคะ
ทำไมจะเข้าไม่ได้เธอปล่อยฉันนะฉันจะไปหาลูกฉันน่ะฉันจะเป็นเจ้าของโรงพยาบาลเธอรู้หรือเปล่า
เข้าไม่ได้นะคะคุณคะ
เนน เนนลูก
เข้าไม่ได้นะคะ
ปล่อยฉันนะ
นี่คุณนินทิ้งปาไปจริงๆเหรอคะเนี่ย
หลีกไปฉันจะเข้าไปอ่ะ
นะครับ
นิน
อ้าว
นิน
แม่ นี่แม่เข้ามาได้ไงครับ
นี่นินไม่เป็นอะไรเหรอลูก
ก็ดีขึ้นเยอะแล้วครับกระสุนมันโดนแค่ถากๆไป เสียเลือดไปนิดหน่อยแต่ตอนนี้เลือดหยุดแล้วแม่ แล้วนี่แม่เข้ามาทำไมครับ
ก็ก็ก็แม่
คือคุณคนนี้เขา
อ้าวก็เธอวิ่งร้องไห้ไปทำไมล่ะแล้วก็บอกกระสุนนัดเดียวตายอ่ะ
อ๋อ พอดีละครตอนอวสานนะคะพระเอกถูกยิงตายหนูก็เลยเสียใจร้องไห้สงสารพระเอกอะค่ะ
โถ่เอ้ย
นี่แอบดูทีวีอีกแล้วล่ะสิ
ไม่เป็นไรแล้วครับแม่ผมคงเป็นห่วงผมมากนะท่านก็เลยเข้าใจผิด
ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกค่ะ คุณหมอนินแข็งแรงดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แต่ภรรยาคุณหมอสิคะ ตอนนี้นั่งร้องไห้อยู่หน้าห้องอะค่ะ
ฮิเดโกะ ฮิเดโกะ ฮิเดโกะ
โกโบริคุณอยู่ที่ไหน โกโบริ
ฮิเดโกะ ฮิเดโกะ
พี่เห็นโกโบริไหมอะเห็นไหม
ฮิเดโกะ
โกโบริ
ฮิเดโกะ ฮิเดโกะ
โกโบริ โกโบริคุณอยู่ที่ไหนอะ โกโบริ โกโบริ
หนู หนู หนูเศร้ามากเลยเหรออะ
ใช่จ้ะ
โกโบริ
นี่ก็ร้องไห้เหมือนกันเนาะ
ชีวิตมันก็อย่างนี้นะหนูอย่าเสียใจไปเลย
ฉันยังไม่เคยทำอะไรดีๆให้เขาเลย ไม่เคยแม้กระทั่งจะบอกเขาว่า
หนู หนูอินขนาดนี้เลยเหรอ พี่ว่าพี่ร้องไห้เยอะแล้วนะ หนูร้องไห้เยอะกว่าพี่อีกอะ มันละครหนู เขาทำให้ละครมันคลาสสิกมันต้องพระเอกตายตอนจบ ทีเนี้ยคนดูก็จะติดกันทั่วบ้านทั่วเมืองร้องไห้กันไปหมดเลย ขนาดเมื่อกี้นะพยาบาลในห้องฉุกเฉินอะร้องไห้กันทั้งห้องเลย
อ๋อนี่ พี่ร้องไห้เพราะ
ก็ละครไง ตอนอวสานน่ะพระเอกตายตอนจบ เธอเรากลับกันเถอะจบละ ไปแล้วนะ
บ้าจริง ถ้าเป็นไปได้อะ ขอให้เป็นเรื่องแค่ในละคร ไม่ใช่เรื่องจริง
เหตุอันใดพอความรักเธอ
ร้องไห้ใหญ่เลย นึกว่าผมตายเหรอ
ชายทุกคนหลีกไกล เหตุอันใดเธอเคยคิด
คุณนิน
ดูหรือไม่
ผมยังไม่ตายหรอก
ใครล้อมกรอบตัวเอง ตั้งข้อแม้ รักเสียมากมายจะมีชายใดเป็นได้ดัง ฉันกฎเกณฑ์เธอวางไว้ใครบ้างจะมีทางเป็นชายของเธอ เธอเห็นใคร ใหญ่ถึงต้องหลอกตัวเอง ใจเธอเองคิดกลัว
ว่าไง เมื่อกี้คุณยังไม่ตอบผมเลยอ่ะที่คุณร้องไห้เมื่อกี้เนี่ย คุณเป็นห่วงผมเหรอ
ใครว่าฉันร้องไห้เพราะคุณล่ะ
ก็เมื่อกี้ผมเห็นใครกันไม่รู้ยังร้องไห้อยู่แมบๆอยู่เลยอ่ะ
คุณมันหมอกระดูกเหล็กไม่ใช่หรอ ที่ฉันร้องไห้อะร้องไห้เพราะละครตอนอวสานพระเอกถูกยิงตายอะ
โอ้ หมดกัน สงสัยผมคงต้องสั่งย้ายทีวีออกจากหน้าห้องฉุกเฉินซะแล้ว ละครเรื่องนี้ไม่ดีเลยนะสงสารนางเอกอ่ะ นี่ถ้าพระเอกตายไปนะ นางเอกจะเป็นยังไงเนี่ย
ก็บวชชีไง
ถึงขนาดบวชชีเลยเหรอ
บวชชีใส่น้ำกะทิต่างหากอะ กินสักสามวันเจ็ดวันแก้เสียใจอะ
มุกนางเอกผมใช้ได้เลย โอ้ย
คุณเจ็บเหรอเจ็บแผลเหรอ
เป็นห่วงผมเหรอ ขอบคุณนะครับ มันยังระบมอยู่เลย
ฉันต้องขอบคุณคุณมากกว่าที่ช่วยฉัน
คนสำคัญของผม
พอความรัก
ผมจะปล่อยให้เป็นอะไรไปได้ยังไงอะ
ชายทุกคนหลีกไกล เหตุอันใดเธอเคยคิดดูหรือไม่ ใครล้อมกรอบตัวเอง ตั้งข้อแม้รักสุด